ยังไงนะคะ
ต้องบอกว่าสองกำลังสื่อเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนที่ทำงานด้านพัฒนาชุมชนนะคะ โดยเฉพาะงานเรื่องการขับเคลื่อน มันเป็นอะไรคะทั้งให้ทั้งไอเดีย ให้ทั้งวิธีการ ให้ทั้งเทคนิค ให้ทั้งรูปแบบต่างๆ ที่ทำให้คนเริ่มต้นงานที่เขาไม่มีไอเดียด้านนี้ แต่พอเขาเห็นนะคะ มันทำให้ปิ๊งแวบอะว่าโอ้มันมีหลากหลายวิธีเนาะสื่อหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสื่อเรื่องของละครเรื่องคลิป เรื่อง การใช้สื่อพื้นบ้านมาประยุกต์ใช้ แล้วก็เชื่อมโยงระหว่างคนอีกวัยหนึ่งกับคนรุ่นใหม่ นอกจากนั้นยังพี่วันก่อนก็ยังเห็นเรื่องของการใช้ผ้า ปักลายผ้าที่จำได้ทางของทางเหนือนะ
ทางเหนือ
ที่พี่สอนน้องอ่ะสอนน้องให้เปลี่ยนแปลง ด้วยรูปแบบ พี่ว่ามันเป็นอะไรที่มันสร้างสรรค์ ให้แรงบันดาลใจให้ช่องทาง มันควรจะสนับสนุนให้ทำต่อ จิต
หนึ่ง space R2
ในประเด็นของสื่อตั้งแต่เขาเริ่มต้นทำ
เออใช่
ให้เขาเห็นว่าถ้าชาวเด็กๆคนกลุ่มหนึ่งชุมชนเนี่ยชาวบ้านอ่ะเวลาเขาจะทำสื่ออะไรขึ้นมาเขาเติบโตยังไงเขาเริ่มต้นยังไง น่าจะมีการติดตามเนาะ
ใช่
อืม
ทั้งในคนที่รับสื่อนี้เองแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ หรือในชุมชนนั้นเองที่เราไปทำสื่อค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นอย่างไร ที่ว่าการที่มีคนเข้าไป สร้างตรงนี้สร้างการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันอาจจะมีอะไรขับเคลื่อนงานต่อได้ง่ายขึ้นไหม การเปิดพื้นที่ การได้ voice แสงเมื่อมีแสงสว่าง คะ อะไรที่มันดำมืดมันจะถอยไปเองค่ะ โดยที่ เราไม่ต้องทำอะไรที่มันรุนแรงอ่ะ ขอเพียงเปิดพื้นที่ให้เขา